สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมา present เรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากับอาชีพในจังหวัดจันทบุรีนะคะ อาชีพที่หนูเลือกมานะคะ ก็จะมีอาชีพตำรวจและก็อาชีพไปรษณีย์ค่ะ อันนี้เป็นรูปที่หนูไปถ่ายรูปกับตำรวจมานะคะ อาชีพตำรวจนะคะเกี่ยวข้องยังไงกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็จะเกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ 1. เกี่ยวกับการสื่อสาร ตำรวจนะคะจะใช้วิทยุหรือระบบสื่อสารไร้สายที่ทำงานผ่านคลื่นวิทยุ ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการติดต่อสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่ในภาคสนามและศูนย์ควบคุมค่ะ 2. การตรวจจับและติดตาม เช่น การใช้เครื่องตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการติดตามสัญญาณจากอุปกรณ์สื่อสารของผู้ต้องสงสัย หรือการใช้เทคโนโลยี GPS ในการใช้งานคลื่นวิทยุในการติดตามตำแหน่งค่ะ 3. การตรวจสอบวัตถุต้องสงสัย เช่น การใช้เครื่องเอ็กซเรย์หรือเครื่องตรวจจับโลหะที่ทำงานด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการตรวจค้นสิ่งของในสนามบินหรือสถานที่ต่างๆ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นภาพเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องสแกนและก็วิทยุในการสื่อสารค่ะ อาชีพที่สองนะคะไปรษณีย์อันนี้จะเป็นรูปหนูคู่กับที่ทำการไปรษณีย์นะคะ อาชีพไปรษณีย์เกี่ยวข้องยังไงกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ก็จะเกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ 1. ใช้ในการสื่อสารผ่านเครือข่ายไร้สายค่ะ เช่น การใช้โทรศัพท์มือถือ วิทยุ หรือระบบสื่อสารไร้สายอื่นๆ ในการติดต่อระหว่างสำนักงานไปรษณีย์และเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ต่างๆ โดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการส่งสัญญาณค่ะ 2. การติดตามพัสดุ ระบบติดตามพัสดุที่ส่งผ่านไปรษณีย์ เช่น การใช้รหัส QR หรือบาร์โค้ดที่สามารถอ่านข้อมูลผ่านแสงหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยที่ข้อมูลนะคะจะถูกส่งไปยังศูนย์ข้อมูลต่างๆ เพื่อให้ติดตามการเคลื่อนไหวของพัสดุได้ค่ะ 3. การทำงานของระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ การส่งข้อมูลในรูปแบบดิจิทัล เช่น อีเมล หรือบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการรับส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการส่งข้อมูลจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นภาพเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชีพไปรษณีย์ค่ะ ภาพแรกนะคะจะเป็นการคีย์เข้าระบบไปรษณีย์ต่างๆนะคะ เมื่อแบบถูกมีพัสดุเข้ามาค่ะ รูปที่สองนะคะก็จะเป็นตอนที่ไปรษณีย์นะคะโทรหาผู้รับสินค้านะคะ ก็จะเป็นการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ